กลับมาได้ไหมยังคอยแล้วทำไมโดดงี้ล่ะลูก อ๋อ จะให้ลูกเชือก อ๋อ ใครจันทราที่อับแส งแล้วด
That's what happens when you get too excited.
วงดาวมืดมน ใครดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงราจากฟ้าแล้วไม่เคยหวนกลับ ใครคนนี้มันไม่อยาก หายใจ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูการพันเปลี่ยนแปลง ข้างล่างมันมีของนี่หว่า เฮ้ยเพื่อนในเกาะแล้ว
New kill leader. I'll make sure they don't sneak up on us.
The distance between us is vast.
หุย Flatline อืม มา
Extended sniper mag here.
สาย heavy ว่ะวันนี้
Level two.
วันนี้ผมเป็นนัก heavy หุ่นยนต์ไปไหนหมดเลยวะ หุ่นยนต์ สุ่มของอะ
Let's go that way.
อีกสองกล่อง
The ring is close. Time traces.
ขออีกสองกล่องเพื่อน เพื่อนแม่คงเหนื่อยใจอะ ไปไปขึ้น ขึ้นแล้วก็เข้าวงไปเลย เนาะ แม่งถ้ามีเวลานี่นะของทั้งนั้นเลยอะ
I'm crafting. Beauty takes time.
เนี่ยหุ่นยนต์ที่ผมว่า หุ่นยนต์สุ่มของ พี่ขอเกาะม่วงเลย แม่งไม่ได้
Barrel stabilizer here.
เอาวะ
Level three. There's a great distance between us.
แค่นี้ก็ ดีใจแล้ว ป่ะพวกเรารวมตัวแล้ว รู้สึกวังเวงแล้ว และฉันจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้
Get ready. There's an enemy close by.
เฮ้ย ตรงนี้ก็มีนี่
Enemy spotted.
แม่งเลย ครั้งพอถึงเวลากลับไม่เป็นอย่างนั้น มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อ่ะ แฟลชไลน์กลับ บ้าเลย
Round three. Beginning ring countdown.
Someone
Bloodhound, can you
through here.
scan?
Replicator being delivered. They're sending a replicator down if enemy over here.
ชิบหายแล้ว กูกูมือลั่น
Marking our surroundings.
เชี่ยจริงเลย
Shooting. Taking fire. Shattered an enemy shield.
ข้ามือลั่นแล้ว
Recharging my shields.
เฮ้ยเฮีย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอยู่ข้างใน ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ไอ้ที่หลังได้ไหมวะ
Down the hostile squad.
ประตูเนี่ยเต็มเลย
Close.
โอ้โห ก่อน
Fire.
แสดงว่ามันมีสองเนาะ
Taking a moment.
แม่งเมื่อกี้ผมแม่งเม่อ
Helm, backpack, Evo Shield, Phoenix kit here.
Taking a moment to heal.
เม่อไปนิด นึง
A few more meters and we'll be inside the ring.
เอ้ยแล้ว
thirty seconds to go.
พวกไม่ไปเอาเกาะดีๆวะ อาจจะมีก็ได้เนี่ยเพื่อน
Dibs.
Setting up shop.
เฮ้ย
Evo shield here.
เสี่ยงตายอยู่เนี่ย
We need to go. Ring's moving.
นิดทุกโกมึงนิดมึงหันมานิด เกาะมึงหน่อย
Care package on the way. I like the sound of that.
เฮ้ย เนี่ย
Evo shield here.
โหกูเชื่อมึงเลย ว่ะ
Jump drive set.
สัตว์เอ้ยกูจะมาตายอย่างนี้ไม่ได้ด้วย แม่งอะไรของเพื่อนมึงวะ มึงรู้ได้ไงเนี่ย โอ
I'm bleeding out.
้อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า อยู่ๆตี้เราก็เหลือสอง
We have forty-five seconds, and the next ring's right there.
ยังพอมีดี ที่จะเป็นแชมป์ไหม
Don't leave anything good behind.
สามตี้ ถ้าหนึ่งสองปะทะเราเข้าเลย นั่นไง หรือว่ามันจะเป็นการยิงขู่เราเพื่อน แบบแกล้งยิงอะ แล้วแม่งเล่นซะเยอะด้วยเอเปก อาทิตย์ สองอาทิตย์ครั้ง เฮ้ย ข้างหน้าเพื่อน
Contact with target.
โอ้โหเกาะแดงโร่
We have the
<coughs> เกาะแดงโร่เกาะแดงโร่เดี๋ยวมึง
Recharging my shields.
อะไรมึงอะไรมึงอู้ไม่ธรรมดา
I cracked an enemy shield.
Recharging my shields.
เพื่อนยา
Target down.
จริงว่าเพื่อน
I'm down. Enemy right here.
เชี่ยมันปาไม่โดนเลยวะ
I will assist you.
Anyone up for some shopping?
มันยังไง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  มึงต้องดาวกระจาย อย่านะมึงอย่านะกูจะบอกให้ แม่งไว้ชีวิตเราหรือมันเอาเราไว้เล่นวะ
Recharging my shields.
Marking our surroundings.
จะเอาจะเอาเราให้ได้ไอ้นั่นน่ะ อะไรของมึงเดี๋ยวก่อน อะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึง อะไรของพวกมึงอะไรของพวกมึง
Firing. I'm shooting at me.
Recharging my shields.
ยังยังกูจะมีเขี้ยวเล็บอยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ย
Shattered an enemy shield.
คิดไปยังไงวะสัตว์
I downed Lay low. I will assist you. Reloading.
Freshening up with the Phoenix Kit.
สัตว์ ไม่เข้ากูด้วยนะ
Final round.
แหมกูต้องเปลี่ยนไอ้นี่แหละ
Beginning ring countdown.
นี่มันทำกับคนที่ ชาติหนึ่งเล่นทีหนึ่งนี่ไอ้นั่นมากเลย
All Father, give me
เฮ้ย มาไงมาไงมาไง
No, no. I cracked an enemy shield.
สัตว์ สัตว์
Scanning the area.
เฮ้ยนี่เราเป็นแชมป์เหรอเนี่ย แชมป์ <laughs> รูปร่าง รูปร่าง
Kills and tells.
ไม่รู้จะพูดอะไร วันนี้ยินดี ยินดีจริงๆ
Thank you, Bloodhound. That was great.
Thank you thank you เฮ้ย